สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Double L ผู้นำแห่งจิตวิญญาณค่ะ วันนี้เราอยากมาแนะนำนะคะ หนังสือน่ารักหนังสือหนึ่งที่เราเนี่ยไปเจอมา หนังสือมีชื่อว่าเมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ชค่ะ หนังสือเล่มนี้น่ารักมากๆเลยตอนที่เราเจอนะคะ ครั้งแรกก็เป็นรูปแมวตัวอ้วนๆอะอยู่ตรงหน้าหนังสือเป็นแมวอ้วนๆตัวนึงที่นั่งทำหน้าติดออกจะเหวี่ยงๆสักนิดนึง เห็นแล้วมันดึงดูดสายตาค่ะ ก็เลยต้องหยิบขึ้นมาดู ปรากฏว่าราคาก็ถูกด้วยนะคะ ไม่ได้แพงอย่างที่คิด แถมเนื้อหาตอนที่ซื้อมาอ่านแล้วเนี่ยว้าวมากๆเลย มันว้าวตรงไหนนะคะ เกริ่นก่อนเลยนะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากแมวของเขาชื่อว่าซิกกี้ค่ะ ซิกกี้เนี่ยความพิเศษของน้องคือน้องเป็นสัตว์พิการนะคะ ก็คือว่าน้องมีแค่สามขาค่ะ แต่ยิ่งพิเศษกว่านั้นคือน้องเนี่ยสามารถเป็นไลฟ์โค้ชให้กับเจ้านายตัวเองได้ ไม่สิ ต้องเรียกว่าทาสค่ะ ให้กับทาสตัวเองได้ เราจะไม่ขอสรุปเนื้อหาภายในเล่มนะคะ แต่จะบอกหยิบยกเอามาคร่าวๆค่ะ เพราะว่าเรายังถือทัศนคติที่ว่าผู้ที่อ่านนะคะ จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากการอ่าน ดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะลองซื้อมาอ่านเองค่ะ แต่ว่าทำไมถึงแนะนำหนังสือเล่มนี้ มันมี อยู่หัวข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้ มันดีมากๆเลย ตอนที่ได้เราเนี่ยได้นำเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา นั่นก็คือซิกกี้นะคะ เวลาตื่นนอนเนี่ย คือน้องอ่ะก็จะไม่ได้ลุกพรวดพราดเลยนะคะ น้องมีการยืดเหยียดอะค่ะ มีการบิดขี้เกียจซ้าย บิดขี้เกียจขวา แล้วน้องก็ค่อยลุกขึ้นไปใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองอะค่ะ ซึ่งพอเราได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ทำแบบซิกกี้เลย ปรากฏว่ามันว้าวมากเลยค่ะ ชีวิตเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องเร่งรีบไปตลอดเวลาค่ะ มีเวลาให้ตัวเองได้รีชาร์จตัวเองตอนเช้า มีการบิดขี้เกียจซ้ายขวา แล้วก็ค่อยลุกไปอาบน้ำ แล้วก็ไปทำงาน เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มันทำให้รู้สึกว่า ชีวิตอะมัน slow life มากขึ้น มันมีความสงบ แล้วก็เรามีเวลาได้ฉุกคิดอะค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลานาฬิกาปลุกเนี่ยทุกคนก็เด้งพรวดขึ้นมาแล้วรีบกุลุยกุจอไปอาบน้ำกันใช่ไหมคะ แต่ว่าพอทำแบบซิกกี้แล้วเนี่ยเรามีเวลาฉุกคิดอะค่ะ เช่น เอ๊ะ วันนี้เราจะกินอะไรดีนะ แล้วก็อย่าลืมอันนั้นนะ อย่าลืมอันนี้นะ แล้วเหมือนเรามีเวลาในการคิดมากขึ้นในการใช้ชีวิตอะค่ะ ส่วนคำแนะนำของซิกกี้ก็คืออีกอันนึงที่เรารู้สึกว่าประทับใจคือการกำหนดอาณาเขตของตัวเองอะค่ะ ซิกกี้เนี่ยเขามีการกำหนดอาณาเขตของตัวเองเวลามีแมวตัวอื่นนะคะเข้ามาลุกล้ำพื้นที่ของเขา เขาจะมีการต่อสู้เพื่อเป็นการบอกว่าห้ามเข้ามาในอาณาเขตของฉันนะ ดังนั้นเราคิดว่ามันมีประโยชน์และเราลองเอานำมาปรับใช้ในชีวิตของเราดู ปรากฏว่าทำให้บุคคลที่กำลังจะ ก้าวล้ำมาในพื้นที่ของเราอะค่ะ เขาไม่สามารถเข้ามาทำร้ายอาณาเขตหรือเข้ามาในอาณาเขตของเราได้อะค่ะ มันเป็นการปกป้องตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเองด้วยนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ว้าวมากๆเลย ซึ่งแมวอย่างซิกกี้เนี่ยได้ค้นพบไปตั้งนานแล้ว แต่มนุษย์เนี่ยเพิ่งมาค้นพบอะค่ะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอ่านจนจบนะคะ ใจความหนังสือหลักๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นการที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ชีวิตแบบสบายๆมากขึ้นนะคะ สามารถมีทัศนคติในมุมมองที่ดีมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมันได้ผลจริงๆนะคะ เวลาที่เราเนี่ยทำตามคำแนะนำของซิกกี้ไปแล้ว ก็เลยคิดว่าหนังสือเล่มเนี้ยมันทั้งน่ารัก แล้วก็เนื้อหาในเล่มเนี่ยก็กระชับ แล้วก็อ่านไม่น่าเบื่อ สำหรับทาสแมวนะคะ ที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ ถ้ามีอะไรแบบนี้มากระตุ้นหน่อยแล้วว่าน่าจะอ่านหนังสือได้นะคะ และเป็นหนังสือที่น่ารักมากๆจริงๆค่ะ คนเขียนเนี่ยใช้ภาษาที่รู้สึกว่าภาษาน่ารักอะ เราอ่านแล้วเราชอบ อ่านได้แบบว่าไม่เบื่อเลย แป๊บเดียวเราอ่านจบแล้วอะ ดังนั้นอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองไปซื้อมาอ่านดูนะคะ ราคาก็น่ารักด้วย มันไม่ได้แพงอะไร แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ถ้าร้านหนังสือร้านไหนมีโปรอยู่ก็อาจจะได้ถูกกว่านี้ค่ะ ก็คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ค่ะ อยากมาแค่แนะนำหนังสือดีๆให้เพื่อนๆได้ลองไปอ่านกันนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่มารับฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ